คือผมอะดูแมนยูใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วไม่เคยปิดทีวีนอน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ่า
ประมาณดูยังไม่จบครึ่งแรกด้วย
ก็โดนเบนโดนเบนฟอร์ดเข้าไป
นาทีสามห้า
อ่าฮะ
โอ้โห จุ๋ยบอกว่าโอ้ยทำไมวันนี้บอลมาดึกจังก็เลยบอกบอกคุณภรรยาว่าเอ้ยนอนถ้านอนนอนก่อนเลยนะ
อ่า อ่าฮะ ใช่
เดี๋ยวจะดูบอล
อ่า
พอดีวันนี้แมนยูมันมาดึก
อ่า
อ่า ก็บอกว่าเฮ้ยมันจะไม่นอนเหรอเพราะที่รักดูทีวีเดี๋ยวเขาก็นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอุ้ยขอขอครึ่งครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน
ครับผม แฟนคลับว่ากะว่าแมตช์ที่แล้วแพ้มาแมตช์นี้น่าสวนชนะได้
เช็ดเป็ดผ่านไปสามสิบนาทีโดนไปสี่เม็ด
โหโดนไปลูกชิ้นหมูเลย
อ่าเมียก็เดินวนออกมาแล้ว อ้าวที่รักทำไมทีมที่รักมันอ่อนขนาดเนี้ย โอ้ย
โอ้โห
รีโมทในมือสั่นเลยอะ
สั่นดิ
กดปิดเลยอะ
อ่า
นอนก็ได้ครับ
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม